สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่กับเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับวันนี้ผมก็จะลองเอาเซตลิงมาลองลง Grave สองนะครับว่ามันจะผ่านไหมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะอันนี้คือการมาลองลงครั้งแรกเลยนะครับก็ลิงก็มี status ประมาณนี้แหละครับเป็นลิงแค่บวกเจ็ดธรรมดามีบวกเก้าแค่ชิ้นเดียวอ่ะก็ฮิต สองพันสี่ สเปซสองพันหนึ่งอ่าคิคิเมตอ่ะอะไรก็ประมาณนี้ cast ก็ไม่มีอะไรมากมีแต่ของเดิมๆประมาณนี้ แล้วก็ skill ก็เป็น E บวกแปดนะครับอ่าใส่ลิงก็เป็นบวกเก้าแล้วก็มีฉายาโอเคเพื่อนๆเราไปลองลงดูกันสักสองรอบว่าผมจะผ่านไหม ไปไป อ่าอันนี้ผมก็จะลงแบบสี่จอยนะครับจะได้รู้ damage แล้วก็รู้ว่ามันพอผ่านไหม ไปเลย อันนี้ผมขออนุญาตแบบ ปั๊มยาอีรัวๆเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลากลัวไม่ผ่านมากเลย อีฝั่งไหนก่อนวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยปั๊มยาไม่ขึ้น โอเค ผมเล่นผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ลงนานมากแทบจะลืมไปหมดแล้วว่าด่านไหนเป็นด่านไหน โอเคเฮ้ย มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ไปโจ๊ก พวกนี้ค่อนข้างเวลาจำกัดนะครับ เวลาน่าจะน้อยกว่าเกฟสี่เยอะเลย ไอ้ วัดลงไปดี หย่อย ของที่ผมใส่ทั้งตัวเนี่ยตอนนี้ถ้าทำถ้าซื้อใหม่ก็ ไม่น่าถึง ไม่น่าถึงสามพันเอ้ยไม่น่าถึงสี่พันนะรวม skill เพราะว่าตอนนี้ ผมใส่แค่ของ cast เดิมๆลิงก็ราคา อ่า สองพันห้าไอ้สองพันสองสองพันห้ามั้งครับตอนนี้บวกเจ็ด ไม่แน่ใจราคาเหมือนกัน จะผ่านไหมเนี่ยเมื่อกี้ไปสะดุด นี่ เอ๊ะไม่มีข้างหน้าก่อนด้วยเหรอ เชี่ย เอา ยังจะระเบิดอีกเนาะ ไอ้บ้านี่ วินาทียี่สิบหกวิเร็วว่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย คนไหนรู้ว่ามันเท่าไหร่ได้ไปโจ๊ก เวลาสิ้นสุดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ จะทันไหมวะเนี่ย อย่างเกรฟหนึ่งเนี่ยที่ผมลงอ่ะ มันน่าจะนาทีห้าสิบวินะครับ ไม่เกินนี้ ถ้าเกินก็คือไม่ได้ไปโจ๊กนะ แต่ไม่รู้ว่าดันนี้มันกี่นาทีอะดิ ตอนนี้นาทีสามสิบสี่แล้ว นี่แน่ เอ้ย ไม่พลาด โห เกือบตาย เฮ้ย เอ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ เปรตเอ้ย เออ ตายสักที เฮ้ย ตอนสองนาทีแล้ว สองนาทีแล้ว สอง สองนาทีห้าวิได้ไปโจ๊กเหรอ ยังได้อยู่ ได้อยู่ เพื่อนผ่านอยู่นะเว้ย โอเค เดี๋ยวเรายังผ่านอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้โจ๊กก็ไม่มีอะไรมาก รีบอี รีบจบ รีบลงอีกรอบนึง เข้ามาลงอีกรอบนึงว่าเราจะผ่านกันไหม อันนี้ผมจะไม่ได้บอกวิธีการเล่นวิธีการดีนะ ผมก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันเนี่ยผมเอามาลองดูว่า status ประมาณเนี้ยมันพอลงได้ไหม แต่มันที่ลงไปเมื่อกี้ก็พอลงได้นะครับ แต่น่าจะเปลืองยานิดนึง แต่ก็ได้แหละ เก็บมันก็ได้เงินเยอะอยู่นะ ได้เงินได้เวลเยอะทุกดันนะ ตั้งแต่เก็บหนึ่งจนถึงเก็บสี่ก็เงินเยอะ แล้วก็เวลเยอะพอสมควรโอเค ไปอีกรอบ ไปอีกรอบ อีเราพอจับทางได้ รอบแรกเมื่อกี้ เราพอจับทางได้แล้วนะ นี่ บัตรเก็บ เก็บสอง เก็บสามเนี่ยค่อนข้างถูกนะทุกคน แต่ได้เงินเยอะนะ ได้เงินได้เวลเยอะนะ ได้เยอะกว่าพวกซับพวกไอ้นั่นนะ แต่นี่แหละมันน่าจะยากหน่อย พวกนั้นแบบเราเล่นสบายๆแต่นี้มันน่ามีจำกัดเวลา หมดหมด จริงๆใครใครมีบัตรอยากจะลงอ่ะ ที่ไม่เคยลงนะ เนี่ยลองออนไลน์ที่ผมเดินรอบสองเนี่ย ไปไปเดินดูได้นะผมว่าน่าจะผ่านนะ ไม่แย่นะแต่อันนี้ไม่ดีละ <laughs> เฮ้ยไม่หมด อย่าทำตามนะทุกคนที่ที่ผมบอกว่าเอาไปเล่นตามอย่าเลยมั่วแล้ว เราควรทำมานาให้ เก้าเค ไว้ตลอดนะทุกคนมัน ค่อนข้างมอนเยอะแล้วก็มันมอนมันมี skill เนี่ย ไม่ได้ E ทิ้งไปเลย ไม่งั้นมันค่อนข้างเสียเวลานะครับ ไม่เวลาก็ไล่เลี่ยกับรอบที่แล้วนี่หว่า ไม่ได้ห่างกันเยอะ ทำไมด่านนี้มันไม่หมดวะ เฮ้ยรอบนี้เวลาดีกว่ารอบเมื่อกี้นิดนึงตรงด่านนี้นะ โอ้ย โดนเฉย ไอ้บ้าเอ้ย ดอกนึง ตายแล้ว มันได้จากเราไปแล้ว เฮ้ยรอบนี้ไวไวกว่ารอบเดิมเยอะเลย นี่ไม่ถึงสองนาทีรอบนี้เอาวะ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆสำหรับใครที่มีบัตรมีลิงอยากจะลงของไม่ได้เยอะมากของประมาณผมเนี่ยก็มาลองลงได้มันลงได้อยู่นะ ถ้าไม่รู้จักลายเดินก็ ลองดูคลิปผมแล้วก็เดินมั่วๆตามผมดูก็ได้ผมก็เดินมั่วเหมือนกัน หรือท่านใดมีลายเดินมีแนะนำ ดีๆก็คอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ